สวัสดีครับ ผม Prateep Juavijitjan ผู้บริหารบริษัท Vantage Business Solution ด้วยประสบการณ์เกือบ 20 ปีในวงการ ERP ในประเทศไทยของผม ผมมีความยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ระบบ ERP ให้กับทุกท่านที่สนใจครับ บางท่านในที่นี้อาจจะเคยได้ยินคำว่า ERP หรือบางท่านในองค์กรของท่านก็มีการนำเอา ERP มาใช้ ท่านอาจจะเคยสงสัยว่า ERP คืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว ERP ย่อมาจากคำว่า Enterprise Resource Planning เป็นชื่อซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งนะซึ่งเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ยในปี 1960 นะครับ โดยในชั้นนั้นเนี่ยครั้งแรกที่เกิดขึ้นมา ระบบซอฟต์แวร์ถูกนำไปใช้ในการบริหารจัดการ Inventory เราเรียกซอฟต์แวร์ประเภทแรกที่เกิดขึ้นมาบนโลกในการบริหารจัดการ Inventory ว่า Inventory Control Software หรือเราเรียกว่า IC นะครับ หลังจากนั้นในปี 1970 ระบบ Inventory ดังกล่าว ก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็น Material Requirement Planning Software หรือ MRP Software และต่อจากนั้นในปี 1970 องค์กรธุรกิจก็มีความต้องการจะนำซอฟต์แวร์ไปใช้บริการจัดการ resource ต่างๆ ที่นอกเหนือจาก Material มากขึ้น ก็ได้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า MRP2 หรือย่อมาจาก Manufacturing Resources Planning และต่อมาในปี 1980 ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปของโลกนะครับ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี Client Server ขึ้นมาบนระบบปฏิบัติการใหม่ๆ เช่น Unix ซึ่งเมื่อรวมกับซอฟต์แวร์ประเภทใหม่ๆ ที่ได้มีการพัฒนา ซอฟต์แวร์ในยุคหลังจึงเรียกว่า Enterprise Resource Planning ซึ่งหมายถึงการนำซอฟต์แวร์มาใช้ในการบริหารจัดการ Resource ทั้งหมดขององค์กร แล้วองค์กรต่างๆทำไมถึงต้องนำเอา ERP มาใช้ล่ะครับ ก็เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของธุรกิจ และช่วยในการบริหารจัดการ resource ต่างๆ ขององค์กรให้มีประสิทธิภาพ และองค์กรต่างๆ หลังจากที่ได้นำเอา ERP มาใช้แล้ว บางองค์กรก็ประสบความสำเร็จ บางองค์กรก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เราจะทราบได้อย่างไรล่ะครับ ว่าการนำเอา ERP มาใช้นี้ประสบความสำเร็จหรือไม่ในองค์กรของท่าน APIC ได้จัดแบ่งหัวข้อหรือคลาสของการใช้ ERP ว่ามีประสิทธิภาพมากเพียงใดเป็น 4 ระดับ ระดับแรกเราเรียกว่าเป็นคลาส A นะครับ หมายถึงว่าองค์กรของท่านสามารถนำเอา ERP มาใช้ในการบริหารจัดการทั้ง Supply Chain ในทุก Area นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ Area ของการวางแผนนะครับ ท่านสามารถจะนำเอา ERP มาใช้ในแง่ของการวางแผนการผลิต เอา ERP มาใช้ในแง่ของการ Commit Delivery Date ให้กับลูกค้าของท่าน รวมถึงสามารถจะ predict กำหนดส่งให้กับลูกค้าของท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าองค์กรของท่านสามารถใช้ ERP ได้ถึงระดับนี้ APIC ก็ได้นิยามว่าองค์กรของท่านได้บรรลุความมีประสิทธิภาพในระดับ A class เช่นเดียวกันในบางองค์กรนำเอา ERP มาใช้ แต่ก็ไม่สามารถจะไปถึงในขั้นของการวางแผนได้ อาจจะใช้ในส่วนของ trade โลจิสติกบัญชีและในส่วนการผลิตได้ แต่ก็ไม่สามารถเอา ERP ไปใช้ในการวางแผนเพื่อจะ commit delivery date หรือวางแผน resource ได้อย่างมีประสิทธิภาพ APIC ก็ได้จัดกลุ่มของความมีประสิทธิภาพในลักษณะนี้ว่าเป็น B class คือด้อยกว่า A class ระดับหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันในบางองค์กรก็นำเอา ERP มาใช้โดยไม่สามารถไปถึงทั้ง supply chain เช่นนำระบบเทรดระบบบัญชีไปใช้ได้ แต่ระบบผลิตไม่สามารถจะขึ้นได้ ในกรณีนี้ทาง APIC ก็ได้นิยามการใช้ซอฟต์แวร์ ERP ในลักษณะดังกล่าวเป็น C class ซึ่งหมายถึงประสิทธิภาพก็ด้อยลงไปนะครับ และในคลาสสุดท้ายที่เรียกว่า D class ก็สำหรับองค์กรที่นำเอาซอฟต์แวร์มาใช้ในแง่ของการบันทึกบัญชีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ APIC ได้จัดแบ่งความมีประสิทธิภาพของ ERP ของท่าน วันนี้ผมคงจบหัวข้อคร่าวๆ ซึ่งเป็นตอนที่ 1 ไว้แต่เพียงเท่านี้คำถามก่อนจะจบในส่วนนี้ก็คือว่าองค์กรของท่านล่ะครับ ปัจจุบันใช้ ERP ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วหรือยัง และอยู่ในจัดอยู่ใน A class B class C class หรือ D class ครับ ครั้งต่อไปผมจะเสนอความมีประสิทธิภาพของ ERP ให้กับองค์กรของท่านว่าสามารถทำได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับ